V2 พี่โฟกัส
เออ
หนุ่มหน้ามนต์คนยโสธรใช่ไหมไอ้กัส
เดี๋ยว
ตัวใหญ่
อะไรตัวเล็ก
ก็ ออกมาแล้วเหงาไหม
เหงาดิ
ฝากดูแลต้นไม้ แต่ไม่ต้องไปคุยกับต้นไม้หรือพี่แม็กนะ
โอ้ย
เอาไป
พลาดแล้วล่ะ
จระเข้หนูอ่ะมันเริ่มเหี่ยวแล้วใช่ไหมฝากดูแลด้วยนะแล้วก็พี่กัสอย่าลืมกินยา ขอบคุณพี่กัสจริงๆที่แบบว่าคอยดูแลเอาใจใส่ทุกอย่างเลยคอยให้กำลังใจ คอยเป็นแบบมีอะไรก็ปรึกษาพี่กัสให้ตลอด ขอบคุณค่ะ ก็พี่กัสก็ อ๋อพี่กัสเวลาบอกไปหาหมอเนี่ยบอกแต่ว่าตัวเองปวดท้องเลยสิเข้าห้องน้ำบ่อย จนน้ำหนักลงขนาดนี้ อย่าลืมบอกหมอนะไม่ใช่บอกว่าปวดกรามปวดหู ก็ รักษาสุขภาพอยู่ในบ้าน หนาวก็ห่มผ้าพันคอด้วย
อืม
พี่กัสมีเสน่ห์
เออ
มากๆเป็นคนที่ เก่ง เก่งมากๆอะค่ะแล้วก็มีเสน่ห์ในตัวเองก็อยากให้พี่กัสทำเต็มที่นะสู้เสือ ใส่ด้วย นะคะส่วนใหญ่ก่อนนอนก็อย่าลืมไหว้พระนะแต่ว่าไหว้คนเดียวแล้วดีไม่ได้ไหว้ด้วยแล้วจำคาถาได้ใช่เปล่า
จำไม่ได้มาบอก
อืม
ก็
หน่อย
อ๋อเขามีโค้ดลับกันน่ะ
เออ
นะคะตัวใหญ่
โอ้